ควันขึ้นเลยอ่ะพี่ยิ้มที่นี่ที่ไหนนะคะ
น้ำพุร้อนบ้านหนองครก
น้ำพุร้อนบ้านหนองครก โอ้โห ไอร้อนขึ้นเลยนะคะ อือหือเอาไข่มาต้มสุกนะเนี่ย ร้อนไหมนะคะโอ้โหแบบว่า
ไปปรับสภาพมันต้องปรับสภาพก่อน
โอ้ย
โอ้ติ๋ม
ประมาณกี่องศาเนี่ย
โอ้ ย
แบบร้อน
เท้าสุกดีไหมเนี่ย โกโก้โกโก้ลองแบบกระโดดจ่อมลงไปได้ไหม
เพราะว่าที่ห้องมันกว่าจะได้แช่มันนานตรงนี้แช่เล่นรวมกันได้ ตรงนี้โปร่งกว่าเนี่ย ดูฟ้าดูฝนนี่น่าทึกๆเลยนะอึดอัด อันนี้สบายเท้ามากเลยอูนี่
อ่ะไปไปไป โอ้โห มันก็ธรรมชาติดีเนาะ